ด้านหน้าเจดีย์พุทธคยา สถานที่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณของพระพุทธเจ้า ด้านในก็จะเป็นที่ ตรัสรู้แล้วก็ <coughs> มีสถานที่เสวยวิมุตติ 4 แห่ง ที่อยู่ด้านในครับที่ มี รัตนบัลลังก์เจดีย์แล้วก็ที่ รัตนะ หรือว่าที่นิมิตเจดีย์แล้วก็ที่ <coughs> รัตนะ จงกรมเจดีย์ สัปดาห์ที่ 4 ที่รัตนคละเจดีย์ <coughs> ส่วนสัปดาห์ที่ 5 ก็อยู่ห่างจากไปต้นโพประมาณ1 กิโลครับที่ เรียกว่าที่ <coughs> ต้นราชายตนะ ส่วนสัปดาห์ที่ 5 ที่ 6 ก็อยู่ที่สามุจลิน ส่วนสัปดาห์ที่ 7 ก็อยู่ห่างจาก ต้นพระศรีมหาโพธิ์ไป2 กิโลครึ่งครับที่ต้นราชายตนะ ก็ถือว่าเป็น7 แห่ง 7 ที่ที่ เสวยวิมุตติของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นก็ถือว่าเป็นสถานที่มีส่วน สำคัญหลายส่วนที่ <coughs> เราไม่สามารถที่เอากล้องเข้าไปได้เพราะว่ามันมี เหตุการณ์เมื่อหลายปีก่อนก็ ทำให้เขาห้ามไม่ให้เอา กล้องเข้าไปก็เลยต้อง ได้ทำได้แต่ข้างนอกได้แต่ข้างนอก ข้างในก็ไม่สามารถที่จะนำกล้องเข้าไปได้ ถือว่าเป็น สำคัญที่เรามารู้มาเห็นมีแต่พระ ก็มีหลาย เลเวลหลาย ส่วนพระไทยพระ รามะพระ ศรีลังกาพม่า ก็จะมีความแตกต่างกัน แต่เป้าหมายก็คือมีเป้าหมาย ส่วนเดียวก็คือการถึงธรรมะ ถึงสิ่งที่ เกิดปัญญาอันนั้นเป็นส่วนสำคัญที่ เราที่ได้ มา เพื่อจะรู้จะเห็นเพื่อจะทำความเข้าใจ ในสถานที่ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณของพระพุทธเจ้า ที่เราควรที่จะ มีความ เข้าใจ ในหลายๆส่วนที่มา <coughs> ยิ่งมีพระ องค์ไดลามะมาก็จะทำให้มี พระลามะเยอะ มา <coughs> มีผู้นำทางจิตวิญญาณมาก็จะมี พระมามากมายที่จะมา ตามผู้นำมาเพื่อจะมาสาธยายมา มีหลายๆส่วน ที่ เจดีย์พุทธคยา